พุทธาวจนาก้าวย่างอย่างพุทธาการปรินิพานสัตว์ทางปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพานและปันดีทั้งที่มั่งมีและยากจนล้นแก่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เหมือนภาชนะดินที่สร้างหมอปันแล้วทางเลขแล่ใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดีล้นแต่มีการแตกทําลายเป็นที่สุดสันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเปื่อนหน้าฉันนั้นไว้ของเราเก่งอมแล้วชีวิตของเราลิบรลีแล้วเราจากลาพวกเธอไป สาลานคองตัวเองเราได้ทำไว้แล้วภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นภูไม่ปรามามีสติมีศีลเป็นอย่างดีมีความจำลีอันตังไว้แล้วด้วยดีตามรักษาจิตของตนเธอในธรรมวินนันนี้ภิกษุใดเป็นภูไม่ปรามาแล้วจากราชาสังขาร ทำที่สุดแห่งทูใกล้